ฮุนเซนฮุนมาเนตนะฮะไม่ค่อยที่จะมีการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะแล้วครับเนื่องจากว่า ภายในประเทศกัมพูชาครับก็มีการก็ไปปั่นข่าวกันเองว่าตอนนี้ มันจะเกิดรัฐประหารจากผู้มีอำนาจนะครับโดยเฉพาะใครรู้ไหมท่านผู้ชมจีนฮะมันมีกระแสข่าวลือว่าจีนเนี่ย กำลังให้การสนับสนุนครับพวก หน่วยรบพิเศษนะครับบางกลุ่มแล้วก็พุ่งเป้าไปจัดการผู้นำกัมพูชา2คนนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารนะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา นำมาพูดคุยกันต่อนะครับเป็นประจำทุกวันนะฮะ ก็จะเป็นการพูดถึงฮะกรณีข่าวที่มันเกิดขึ้นจากฝั่งของกัมพูชานะครับตอนนี้ เขาก็พยายามที่จะมีการก็ไปประโคมข่าวว่าตอนนี้นะฮะทหารไทยเนี่ย ได้มีการนำเรื่องของลวดหนามนะครับหลากหลายประเภทเลยนะครับแต่ว่าที่มันเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยก็เป็นลวดหนามแบบหีบเพลง ซึ่งมองว่าเป็นลวดหนามที่มัน น่าจะดีที่สุดเลยฮะถ้าหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับลวดที่เป็นแบบ ดาวกระจายนะฮะ แล้วลวดหนามหีบเพลงเนี่ยเวลาเข้าไปวางนะตลอดแนวพรมแดนเนี่ยเรียกว่า เวลาที่มันจะลื้อมันก็ลื้อยากนะครับจะตัดก็ตัดยากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความเหนียวมากนะฮะเหนียวแบบสุดๆเลย แล้วถ้าหากว่ามีการเข้ามาตัดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะดีไม่ดีมันดีดเอาใส่เอา เพราะฉะนั้นครับฐานกัมพูชาเนี่ยเขาก็ได้แต่มองอะทำอะไรไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยมันก็มีสื่อกัมพูชาบางสำนักอย่างเมื่อวานนี้ฮะสำนักข่าวกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีการรายงานว่าฝ่ายไทยนั้นจะมีการใช้เรื่องของบังกะโลตอร์ปิโดฮะ เป็นเหมือนแท่งระเบิดเนี่ยขนาดยาวๆประมาณสักเมตรกว่าๆนะแล้วก็สอดใส่เข้าไป บริเวณด้านล่างแล้วก็มีสายชนวนนะครับแล้วก็กด สายชนวนมันก็ตึ้มนะฮะทำให้ แนวลวดเนี่ยนะฮะมันก็ต้องขาดออกจากกันนะครับเขาก็พยายามจะสื่อว่าฝ่ายไทยนี่แหละจะเป็นฝ่ายเข้าไปกระทำก่อนเราก็งงว่าเอ๊ะตกลงแล้วเราจะไปทำของเราเองทำไมนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งก็คือว่า อย่างพื้นที่ปราสาทตาควายเนี่ยนะครับ เขา มีรายงานข่าวนะว่ากัมพูชาเนี่ยได้มีการเอาลวดหนามนะฮะไปวางเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะก็เป็นสำนักข่าวของเขาเนี่ยมีการรายงานมาแต่ว่าทีนี้ฮะเรื่องของไอ้เจ้าตอร์ปิโดบังกะโลเนี่ยนะครับไอ้บังกะโลตอร์ปิโดเนี่ยนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยก็สามารถเข้าไปเคลียร์นะเรื่องของไอ้ทุ่นนะฮะไอ้กระป๋องชาเขียวที่ขวางอยู่บริเวณด้านหน้าได้นะครับก็เรียกว่ามันเกิดเอฟเฟกต์อ่ะมันก็ทำให้กระป๋องชาเขียวก็ เลยต้องตุ้ม ขึ้นมานะครับ ความประสงค์ของเขาเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวเมื่อวานนี้ว่าเขามีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์นะครับเหมือนประหนึ่งว่าต้องการจะตีแผ่ข่าวสารมาก่อน และตัวของเขาเองเนี่ยก็จะมีการนำเรื่องของบังกะโลตอร์ปิโดมาใช้ครับแล้วก็บอกว่าฝ่ายไทยเป็นคนใช้แต่เราก็งงกับข่าวของเขานะเราจะมาใช้กับแนวลวดหนามของเราทำไมนะฮะ มันไม่มีความจำเป็นเลยนะครับมีแต่ว่าฝ่ายเขาเนี่ยน่าจะมีการนำมาใช้ซะมากกว่า ท่านผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของ บังกะโลตอร์ปิโดแล้วก็เรื่องของลวดหนามนะ ฝ่ายกัมพูชาก็เล่นละครนะฮะเราเรียกว่ากัมพูชาการละครก็เอาชาวบ้านนะมาบีบน้ำตา นะครับแล้วก็เรียก ผู้ช่วยทูตทหารเข้ามา บอกมาดูสิเห็นไหมทหารไทยเนี่ยกำลังลุกล้ำอาณาเขตพื้นที่ของชาวกัมพูชาเมื่อก่อนนั้นเขาก็บอกว่าใช้ชีวิต แบบสะดวกสบายประจำวันจะไปตรงไหนเดินไปที่ไหนรถลาก็สะดวกแต่ว่าตอนนี้ครับไม่สะดวกเลยนะครับเพราะว่าทหารไทยได้มีการนำเรื่องของลวดหนาม นำมาวางนะครับก็โหบีบน้ำตาเล่นละครกันใหญ่โตโมโหลานเลยท่านผู้ชม เนี่ยเรียกว่า กัมพูชาการละครฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะในช่วงเวลาเนี่ย ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะฮะไม่ค่อยที่จะมีการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะแล้วครับเนื่องจากว่า ภายในประเทศกัมพูชาครับก็มีการก็ไปปั่นข่าวกันเองว่าตอนนี้ มันจะเกิดรัฐประหารจากผู้มีอำนาจนะครับโดยเฉพาะใครรู้ไหมท่านผู้ชมจีนฮะมันมีกระแสข่าวลือว่าจีนเนี่ย กำลังให้การสนับสนุนครับพวก หน่วยรบพิเศษนะครับบางกลุ่มแล้วก็พุ่งเป้าไปจัดการผู้นำกัมพูชา2คนนี้มันเป็นข่าวลือนะฮะที่ปั่นกันเองอ่ะภายในประเทศกัมพูชาเรียกว่า เหมือนว่า กรรมเนี่ยนะฮะมันตามทันปั่นแต่ประเทศไทยปั่นแต่ชาวกัมพูชาแต่พอมาถึงณขณะนี้ครับมันก็ปั่นกันเองปั่นกันไปปั่นกันมาผู้นำฮะหลอน <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ค่อยออกไปงานนะฮะออกไปสัมมนาหรือว่าจะออกงานอะไรก็ตามแต่เนี่ยฮะ ไม่ค่อยที่จะมีการปรากฏข่าวนะครับมากนักเพราะว่าเขาก็กลัวเรื่องของ พล นะครับพลซุ่มเหมือนกันที่จะดักสอยนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชมครับมันมีกระแสข่าวอันนี้มาจากฝ่ายไทยนะ นักข่าวเนี่ยนะครับเขาก็ไปถามแม่ทัพภาคที่2ว่า หากว่าแม่ทัพภาคที่2มีการปลดเกษียณไปแล้วกลัวว่าใครจะมาเก็บงานหรือเปล่า นะครับ แม่ทัพภาคที่2ก็ตอบว่าคนที่มานั่งเป็นแม่ทัพภาคที่2เนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรอยู่แล้วครับมันเรียกว่ายืนอยู่ในจุดสูงสุดเลยฮะของกองทัพที่มีการเข้ามาควบคุมกองทัพ ในพื้นที่ตรงนั้น และแม่ทัพภาคที่2ก็กล่าวว่าประโยคนี้นะโอ้ค่อนข้างที่จะจี๊ดเลยฮะเขาก็บอกว่าไม่ใช่เขาจะเลงผมนะ ผมเนี่ยก็เลงเขาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อความตรงเนี้ยมันก็นู่นนะฮะกระจายไปยังสื่อของกัมพูชาสื่อกัมพูชาก็เล่นข่าวเสียครับข่าวแบบนี้ถือว่าเป็นข่าวดังเขาก็ไปเล่นข่าวแล้วเขาก็คิดว่าเฮ้ย ขนาดแม่ทัพภาคเนี่ยนะฮะยังได้มีการ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เนี่ยกำลังไปเล็งเป้านะฮะ คนนี้อยู่แต่เขาไม่ได้บอกนะคือแม่ทัพภาคไม่ได้บอกว่าไปเล็งเป้าฮุนเซนหรือว่าฮุนมาเน็ตคำพูดของแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็เหมือนเป็นการย้อนกลับนักข่าวว่าถ้าคนไหน เขาจ้องจะเล่นผมผมก็เล่นคนนั้นแหละโดยที่เราเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแม่ทัพภาคที่2เนี่ยจะไปเล่นงานใครนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะฮะฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยออกอาการหลอนนะฮะนั่งกันไม่ติดแล้วตอนนี้นะครับเนี่ยนะฮะเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะในประเทศของกัมพูชา แล้วนอกเหนือจากนี้ท่านผู้ชม ชาวกัมพูชานั้นได้มีการออกมาแบรนด์นะสินค้าไทยเนี่ยเกือบทุกแบรนด์เลยฮะ ยี่ห้อกาแฟเครื่องใช้หรือแม้แต่น้ำดื่มครับทำให้ เรียกว่าเจ้าสัวนะในฝั่งไทยเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะ ได้รับผลกระทบฮะเกี่ยวกับการส่งออกสินค้าไปยังประเทศกัมพูชา เพราะว่าชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาตีสินค้าไทยเนี่ยเกือบจะทุกแบรนด์นะเขาไม่ใช้ แล้วเขาก็จะหันหน้าครับไปพึ่งพิงเวียดนามก็คือการเข้าไปนำเข้าสินค้าจากเวียดนาม แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าชาวกัมพูชาบางคนเนี่ยนะเขาก็ไม่ชอบเวียดนามเท่าไหร่ อารมณ์ของเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยก็คือพวกเดียวกันฮะที่มีการเข้ามาซอกกินแผ่นดินของกัมพูชาเขาคิดแบบนี้ฮะเขาคิดอย่างนี้ตลอดเลยและเราก็ไม่รู้ว่าการที่จะไม่แบนสินค้าเวียดนามเนี่ยนะฮะมันจะ ได้นานสักขนาดไหนเพียงแต่ว่า เวียดนามกับกัมพูชาเนี่ย ไม่มีปัญหากัน แต่ว่าเวียดนามเนี่ยนะฮะเขาค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วเวียดนามเองเนี่ยก็เคยมีการทวงบุญคุณฮุนเซนนะบอกว่าไอ้ที่คุณมานั่งอยู่จุดนี้ได้เนี่ยเพราะอะไรก็เพราะว่า ไม่ใช่เวียดนามเหรอที่คอยค้ำบัลลังก์นะให้แก่คุณอยู่ฮะเขาก็มีการเข้ามาเรียกว่าเป็นเหมือนการทวงบุญคุณนะแต่ว่าฮุนเซนเนี่ยบางทีก็พยายามที่จะบอกเฮ้ยเขาไม่ได้เกรงกลัวอะไรเวียดนามเลยนะครับ เป็นแต่เพียงแค่กระแสข่าวนะฮะตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นข่าวให้ท่านผู้ชมนำเสนอกันครับ